วิธีออกจากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นก็คือ คบหาดูใจกับเรานะคะ กับเราสองคนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นแฟนกันเป็นนู่นนี่กันแชร์อารมณ์แชร์โมเมนต์ความรู้สึกต่างๆนานาด้วยกันรวมถึงบางครั้งเนี่ยแชร์เรื่องเงินด้วยกันนะ แต่สถานะความสัมพันธ์ในวงกว้าง โลกทั้งโลกนี้ไม่ได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นอะไรกัน อาจจะมีรู้บ้าง เฉพาะกลุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณไม่สามารถที่จะโพสต์รูปเขาลงโซเชียลได้ 100% คุณไม่สามารถที่จะ คือมันจะต้องมีอะไรปิดกั้นกันตลอดอะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามจะด้วยเหตุผลที่ว่า เขายังต้องดูแลครอบครัวอยู่ เขายังต้อง จัดการการเงินบลาบลาบลาหน้าที่การงานยังไม่สำเร็จเลยแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเมื่อคุณอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ นั่นก็คือ ยอมรับค่ะ ไม่เถียง ไม่งัดข้อ ยอมรับว่าเขาไม่ต้องการชัดเจน เขามีเหตุผลอื่น โดยที่ข้อแรกเลย คุณจะต้องทำดังนี้ ข้อที่1 คุณจะต้องวางตัวเอง ในสถานะนี้ ชัดเจนกับมันนะว่าคุณต้องการวางตัวเอง แบบไหนในสถานะนี้ ในสถานะความสำคัญเนี้ย สัมพันธ์เนี้ย คุณต้องการแบบไหนนะคะ ส่วนข้อที่2 คุณจะต้องศึกษา วิเคราะห์ คิด ไตร่ตรอง ดูว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร ในชีวิตเขาจริงๆอ่ะ เขาต้องการอะไร นะ ข้อ1 คุณต้องดูว่าคุณต้องการอะไร 2 เขาต้องการอะไร ส่วนข้อที่3 คุณจะต้องฝึกทำใจยอมรับได้ว่าถ้าคำตอบ มันออกมาแล้วเขาไม่ต้องการคุณน่ะ คุณจะต้องพร้อมจะก้าวต่อไป ด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่แกว่งนะคะ ข้อที่4 นี่คือการสื่อสาร คุณจะต้องสื่อสารกับเขาอย่างตรงไปตรงมานะคะ โดยที่ไม่เห็นประโยชน์กับตัวเอง และไม่เห็นประโยชน์ในตัวเขา คือกลางๆ สื่อสารออกไปว่า ถ้าเขาต้องการที่จะ ดูแลครอบครัว ต้องการการเงิน ไม่ต้องการที่จะเปิดเผยสถานะ แต่คุณต้องการที่จะ เปิดเผยสถานะ หากเขารับตรงจุดนี้ไม่ได้ คุณพร้อมที่จะเดินไป หาคนอื่นที่พร้อมที่จะเปิดเผยสถานะกับคุณ